บิวเบิ่งดีๆแม่ลูก
มาเบิ่งดีๆแม่
ฮายสบายดี นี่เฮ็ดหยังกินเนาะ อาย อายควร เตรียมเฮ็ดอันผัด ผัดกะเพราไก่ กับอัน ต้มหอย แล้วก็สิตำแจ่ว มื้อนี้โบอิ้งสิต้มหอย ไอ้ลิงเราเอาอันหอยมาต้มใหญ่ นะ หอยอันโป้เขียน ต้มจ้ำแจ่วส้ม ต้มบักใหญ่นะ ส่ำ กำปั้นนะ สิต้มใส่ใบอันสีดา แล้วก็ใบอัน อิหยังเกาะ ใบขี้หูด แช่น้ำมาดนแล้วนี่ ให้มันคายอันนี้ อันนี้ออกก่อน เดี๋ยวเราให้เบิ่งหอย แท้ น่ะ น้ำบักใหญ่ ยังบ่ทันต้ม หอมเลยเดะนี่ หอมใบขี้หูด เอาใบขี้หูดนั่นปะไว้นี่ ได้กินใบขี้หูดเลยหอย มาเด้อกินต้มหอยกับโบอิ้ง ต้มหอยแล้วก็ ผัด ผัดกะเพราไก่ ต้มหอยจ้ำแจ่วส้ม ได้มาชามหนึ่ง มีข้าวก่อน ช่วงนี้นั่นน้ำแคมของ เริ่มลดลงแดดละ มื้อนี้บ่ได้ออกไปไส ไอ้บิวแม่นไอ้หลิงเรา เลิกเวียกแล้วมาแวะรับ หม้อฟดแล้วเอาหอยลงเลย โอ้ สุกละ ไม่ได้ตัวใหญ่ๆ ซ้ำซาหอยสุก อันนี้แจ่วเขาก็แล้วละ แต่แซ่บแต่แซ่บหมกเผ็ดสี บ่ได้ใส่หมกเผ็ดเนาะ ให้บิวกินนำเนี่ย บิวกินเผ็ดบ่ได้ อันนี้หอย หอยเฮาก็สุกแล้ว แต่แซ่บแต่แซ่บ มีแต่ตัวตุ้ยๆ อันนี้แจ่วเฮา เบิ่งหอยความมันโตใหญ่ ฮ้อนๆเลยนี่ มาเด้อกินข้าว กินข้าวนำกัน กินหอย อืม โลเท่าใด
สิบห้า
เขาเอิ้นหอยหยัง หอยโป้นี่หวะ
หึ
หอยโป้นี่หวะ
หอยปากกวาง หอยปากกวาง หอยกินข้าว อันเดียวกัน
โอ้ย หาต้มใหม่ๆคุณ อืม ตัวนี้นะ ตัวใหญ่
เอาบ่มีอยู่สาม
อืม
สาม อยู่กินหอยวะ แซ่บบ่
ไข่มันก็กินได้ปะ
อืม เอา <coughs> เจ้าจาง เผ็ด
เผ็ดตี
เผ็ดจาง
เป็นน้ำปลา คอยไว้ได้เอาน้ำปลาใส่คอยใส่แต่ปลาแดก อืม
นะ
หอมหอม ก็คือคลิปใหม่ๆเลย คลิปใหม่ๆแซ่บกว่า นี่จากบ้านบ่
ชิม
ลงก่อน อ๋อมีจากบ้านเด้อมื้อนี้น่ะ เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
เข้า
อร่อย อร่อยบ่ไอบิว ไอบิวเบิ่งการ์ตูนเดี๋ยว
บ่กอดแบมแบม
หิมาหิมาหิมามา
บอ
มาเขียนอันเวียกบ้านนี่เวียกบ้านยังอยู่นี่นะลูก
ป้า
เขียนเลขเก้ากับเลขสิบ
เยี่ยนแรกรักดาเยี่ยนแรกหนึ่ง
อยากเขียนเลขหนึ่งเลขหนึ่งกับมา
เอาบัว
เขียนหนังสือทุกคน เอาจับจับ เจ้าต้องหู้เจ้าต้องหู้หน้าที่ตัวเองลูก
แม่บูได้จ้าหูนะฮะ
โอเค เขียนเลขเก้า เมื่อวานนี้เขียนเลขแปดวันนี้วันนี้ลูกเขียนเลขเก้าไปเขียน
ไม่เห็นเด็กโต
นี่ไหนนี่จับจับสอดดีๆจับสอดดีๆวันนี้เขียนเลขเก้า
บอ
โยโยเฮียนเขียนเลขเก้าไอ้บอก
บอ
มื้อนี้ต้องเขียนเลขเก้ากับเลขสิบ
บอ
โอเค ใส่เบิ้งเบิ้งเจียนี่เว้าเลขเก้าไว้
บอ
บิวเบิ้งดีๆแม่ลูก
แม่เบิ่งดีๆแม่
โอเค
โอเค
เอาโคตรหัวไหม
ขอตัวแม่
วิววิววิว
วิววิววิว
โรงเรียนลูกเขียนเองเนี่ยนี่
บอ
ยังไปพาเขียน
ไอวิว
เบลเบลแม่แม่ขอเอาอันนี้ออก
เอา
แล้วลูกตั้งใจเขียนหนังสือ ฉันเอาลงไปลุม
บ้า
เอามือขึ้นมาวาง วางทั้งโต๊ะ แล้วลูกตั้งใจเขียนดีๆ ไอ้บิวเขียนอยู่อนุบาล อนุบาลหนึ่ง เริ่มเรียนเขียนหนังสือ อย่าหนิง
แม่น่าหนิง พาไปห้องน้ำเด้อ
โอเค เอาเขียน
โอเคบุตบะ
คอดหัวไหม
มันหัว
เขียนวงมนเนี่ย
แม่บุไปบุไปบุไป
เลขเก้า
แม่บุไปโรงเรียนนะไปหาอาโป
หาโป้แมนมือวันเสาร์พ้นลูก
เอาอยากไป
นี่จะไปลูกก็ต้องเขียนเลขเก้ากับเลขสิบให้แล้วก่อน แล้วพอจึงสิพาไป เลขเก้าลูกว่ะว่าไหม
เอา
เขียนแม่เขียนเองได้ไหม
เช็ดเองไหม
ลูกลูกต้องได้เขียนนั้นทุกมือลูก
พอแล้ว
บอมันยังบ่แล้ว มันยังบ่แล้ว
แม่บู บูเขียนตัวนี้
โอเคบ่เขียนตัวนั้น
แม่
เขียนเขียนห่อแต่ตัวนี้
แม่บูเขียนตัวนี้
โอเค
บูเขียนบูเตือนเขียน
ได้ ฮาวเตอร์ฮาวเตอร์ฮาวเตอร์ โอเคโอเค
เขียน บูเขียนนะ แม่บูเขียน
โดยแม่บอกว่าบ่เขียนลูก แต่ว่าลูกเขียนนี่นะ เขียนแม่ ตั้งใจไหมลูก
ตั้งใจแล้ว
เบิ่งเขียนเขียนไปนำเบิ่งไปนำแม่ จำหน่อยหนึ่ง
โอ้จำเนาะ
เอาลูกเขียนเองก็เป็นนะ
โอ้
เออเออแม่เขียนอ่ะเขียนตั้งใจลูก เลขสิบลูกอันนี้ร้อยสิบเอ็ดเออเขียนเลขสิบเขียนไว้เขียนเลขสิบลูก เลขหนึ่ง เลขศูนย์ มนมนหั่นนะ อืม ตัวนี้คือกันตัวนี้
แม่หนอนอน
ไอ้บิวลืมตัวนี้ ตัวนี้บ่มีเลขศูนย์
ฮะ
ไอ้บิวลืมตัวหนึ่ง ไอ้บิวลืมตัวนี้ลูก เลขศูนย์ลูกอืมถึงแล้ว
ได้เขียนเป็นดู
เขียนเป็นอยู่ว่ะ บ๊ายบาย ไอบิวเฮ็ดเวียกบ้านแล้วแล้ว
หลังเรา
พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ